อนุญาตขยายเวลาการรักษาตัวนอกเรือนจำของนักโทษทักษิณชินวัตรเพราะที่ผ่านมา ไม่สามารถสร้างความมั่นใจให้กับสังคมได้ว่า นักโทษทักษิณนั้นป่วยจริง เหตุผลก็คือเมื่อ30วันอ้างว่าผ่าตัด พอมาจะ60วันมีการเข็นเตียงออกมาโชว์สังคม พวกเรารวมทั้งสังคมโดยส่วนรวมคิดว่านี่คือการจัดฉากครั้งใหญ่ เพราะไม่มีการยืนยันการป่วยนายแพทย์อื่นที่เป็นนายแพทย์นอกโรงพยาบาลเรือนจำก็ยืนยันว่าอาการของนักโทษทักษิณนั้น รักษาได้แบบง่ายมากใช้เวลาเร็วมาก 2เรายืนยัน นะครับว่าให้รีบนำตัวนักโทษทักษิณชินวัตรเข้ามาเรือนจำให้เร็วที่สุด โดยทันทีโดยในวันนี้ด้วยซ้ำไป 3เราขอเรียกร้องให้ กระทรวงยุติธรรม ได้ใช้เงื่อนไขของหลักสากลคือให้องค์กร สิทธิภายนอกเข้าไปสังเกตการอาการป่วยของนักโทษได้ เหมือนกับที่องค์กรสิทธิเช่นกรรมการสิทธิมนุษยชนกรรมาธิการสิทธิของวุฒิสภาเข้ามาสังเกตการอาการป่วยของนักโทษในเรือนจำกรณีคุณทักษิณเช่นกัน ก็สามารถใช้สิทธินี้ในการไปสังเกตการป่วยที่โรงพยาบาลกรุงเทพได้ วันนี้เราจึงมายื่น หนังสือถึงท่านแล้วก็เรียกร้องเพิ่มเติมก็คือว่า อยากให้ยึดหลักที่ ปฏิบัติต่อคุณเปรมชัยให้เหมือนกับคุณทักษิณคุณเปรมชัยไม่ได้รับอนุญาตให้ออกมารักษาตัวภายนอก ทำไมกรณีนักโทษทักษิณถึงได้รับอนุญาตทั้งที่สังคมคลุมเครือไม่มีความชัดเจนขนาดนี้ นะครับนี่ก็เป็นเหตุผลที่ เรามายื่นหนังสือถึงท่านถึงปลัดกระทรวงยุติธรรมในวันนี้นะครับ
ครับ ก็ขอขอบพระคุณสื่อมวลชนเป็นอย่างสูงนะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณผู้ร้องนะครับ วันนี้ผมในฐานะที่เป็นตัวแทนของท่านผู้บริหารนะครับท่านได้มอบหมายให้ผมเป็นคนที่มารับหนังสือในวันนี้นะครับ เมื่อได้รับหนังสือแล้วผมก็จะได้รายงานให้กับผู้บังคับบัญชา ตามระดับชั้นต่อไปนะครับ ผมในฐานะเป็นหัวหน้าศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ที่ศูนย์บริการร่วมกระทรวงยุติธรรม ในวันนี้ก็ได้รับหนังสือจากคปท.แล้วก็จะนำเสนอให้กับผู้บังคับบัญชาเพื่อพิจารณาตามข้อเรียกร้องของผู้ร้องทั้ง3ข้อนะครับ แล้วก็จะได้คำตอบยังไงเนี่ยก็จะแจ้งมาให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับ ตามรายละเอียดที่ ได้ทำหนังสือร้องเรียนมานะครับ ขอบคุณครับ
ท่านฮะมองยังไงฮะท่านกรณีที่
เพิ่มเติ มท่านอีกหน่อยฮะ
มีการร้องเรียนของเรื่องเดียวกันเนี่ยถึง2 วันติด และในส่วนของ ให้มีการ ตำหนิหรือกล่าวโทษข้าราชการกระทรวงยุติธรรมตรงนี้เราจะมีการพิจารณา
คือกรณีอย่างนี้มันเป็นกรณีที่เป็นการยื่นที่เราในฐานะผู้รับในการพิจารณาเราไม่สามารถที่จะไปพิจารณาเองได้ เราต้องนำเสนอกับผู้บังคับบัญชาต่อไป ในการมุมมองที่บอกว่าจะเป็นอย่างไรนะต้องอยู่ที่ผู้บังคับบัญชาในการที่จะพิจารณา ผมในฐานะที่เป็นตัวแทนรับเรื่องก็นำเสนอตามลำดับชั้นในการพิจารณาไม่สามารถที่จะไปพิจารณาตามขั้นตอนตรงนี้ได้นะครับต้องให้ผู้บังคับบัญชาและผู้มีอำนาจเป็นผู้พิจารณา
แต่ดูเหมือนว่าเจ้าหน้าที่กระทรวงยุติธรรมจะมีมลทินในการที่ถูกกล่าวหา
นะครับ อันนี้ผม ให้ดูในส่วนของ การพิจารณาของผู้บังคับบัญชานะครับ
ฝากท่านนิดนึงนะฮะจริงๆแล้วเราจะยื่นให้กับปลัดเพราะว่าครั้งที่แล้วที่เรามาเนี่ยเราก็ยื่นผ่านรองปลัด ซึ่งรองปลัดก็ถือว่าตอบคำถามเราได้ไม่เคลียร์พอวันนี้กลับกลายเป็นว่าพอเรามาแล้วเราก็มีข้อเรียกร้องชัดเจน3ข้อเนี่ย ฝ่ายบริหารของกระทรวงเนี่ยมอบหมายให้ท่านลงมาเนี่ย โดยที่เหมือนกับจะหลีกหนีหน้าเราหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่าถ้าในเมื่อกระทรวงยุติธรรมไม่ให้คำตอบกับพวกเราแล้วก็ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยผมคิดว่าวันอาทิตย์นี้ที่คปท.จะจัดกิจกรรมเนี่ย จากที่เรายืนอยู่แค่หน้าโรงพยาบาลตำรวจ เราคงจะต้องเดินขึ้นไปบนชั้น 14 แล้วมั้งครับ เดินไปดูว่านักโทษชายทักษิณอยู่หรือเปล่ากับ2เดินไปดูว่าป่วยและมีอาการหนักหนาสาหัสแค่ไหนถึงยังได้รับการนอนต่อเพราะฉะนั้นแล้วท่านต้องรีบต่อ60 วันนี้แหละที่ทักษิณอยู่เนี่ยมันเป็น60 วันที่คลุมเครือครับผมไม่ว่าท่านหรอกครับที่ท่านมารับหนังสือแต่ฝากท่านไปบอกผู้บริหารว่าอย่าหนีหน้าสังคม สังคมกำลังตั้งคำถามกับท่านว่าท่านเอื้ออำนวยให้กับนักโทษชายทักษิณหรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านไม่ให้คำตอบก่อนวันอาทิตย์ผมและประชาชนส่วนหนึ่งจะขึ้นไปที่ชั้น 14 ครับ
อยากฝากอะไรถึงปลัดนะคะเพราะตอนนี้เห็นปลัดไม่เคยออกมาชี้แจงหรืออะไร
คือ ปลัดจะอนุญาต60วันที่จะถึงนี้ผมยืนยันนะว่า ถ้าปลัดต่อขยายเวลาการ นอนรักษาตัวของนักโทษทักษิณเท่ากับสมรู้ร่วมคิดในกระบวนการเอื้อประโยชน์ให้กับนักโทษเพียงคนเดียวพวกเราพร้อมจะไปยื่นปปช.ให้ สอบสวนเพิ่มเติมกรณีปลัดเพราะว่าไปยื่นมา5ท่านยังไม่มีปลัด วันนี้ก็พร้อมนะฮะถ้าปลัดยืนยันว่าจะอนุญาตใช้สิทธิในการอนุญาตให้คุณทักษิณชินวัตรรักษาตัวต่อโดยไม่มีข้อมูลอะไรให้กับสังคมเราก็จะไปยื่นร้องทุกข์กล่าวโทษให้กับปปช.เป็นรายที่6ต่อไป
โอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไอ้ตัวใบรับได้ยัง
คือวันอาทิตย์ปกติแล้ว ที่ผ่านมา4ครั้งอ่ะ ทางคปท.ได้จัดกิจกรรมเยี่ยมนักโทษชายทักษิณเวลาบ่าย 3 โมงที่หน้าโรงพยาบาลตำรวจอยู่แล้ว แต่ผมคิดว่าถ้า60 วันที่จะถึงเนี้ย กระทรวงยุติธรรมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องที่ผมกล่าวมาคือท่านปลัดที่ต้องให้ อนุญาตให้นักโทษชายทักษิณอยู่นอนอยู่โรงพยาบาลต่อเนี่ยโดยที่ไม่ตอบว่าอาการเป็นยังไง ผ่าตัดแล้วหายดีหรือยัง เหตุผลอะไรที่ให้นอนต่อเนี่ยผมคิดว่าผมคงต้องขึ้นไปที่ชั้น 14
ไม่ได้เป็นการขู่ใช่ไหม
ไปดู ไม่ได้ขู่ครับ
ไม่ ได้เป็นการขู่ใช่ไหม
ไม่ได้ขู่ครับ
ไม่ควร
เพราะว่าเราทำอะไรเราทำจริงอยู่แล้ว
ตกลงจะขึ้นจริงๆใช่ไหม
ใช่ครับ
และถ้าถูกในการกีดกันหรืออะไรเนี่ย
ก็อันนั้นก็ไปว่ากันการอีกเรื่องหนึ่งครับแต่ว่าประชาชนอย่างผมก็มีสิทธิ์ขึ้นไปโรงพยาบาล
แต่การบุกขึ้นไปบนห้องเนี่ยมัน
ก็อันนั้นค่อยว่ากันครับแต่ว่าเราคิดว่าในเมื่อประชาชนไม่สามารถที่จะได้คำตอบจาก คนที่เกี่ยวข้องทั้งนายแพทย์ทั้ง กระทรวงยุติธรรมทั้งกรมราชทัณฑ์ประชาชนก็สามารถที่จะไปดูด้วยตัวเอง
แล้วไปนี่ไปถึงห้องถึงเตียงเลยหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันครับเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ
แต่ไม่ใช่เป็นการโฆษณาชวนเชื่อนะ
คือเราก็คิดว่าประชาชนทำได้แค่ระดับหนึ่ง เพราะวันนี้เราไม่สามารถเชื่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แล้ว สื่อมวลชนก็เห็นพร้อมๆกับประชาชนว่าคุณทักษิณ นอนอยู่โรงพยาบาลพอใกล้จะ60 วันก็เข็นเตียงโชว์ลงมา เราจะเห็นการโชว์อีกแบบไหนอีกแล้วครับ
มีเพิ่มเติมอยู่2ประเด็นนิดหนึ่งกรณีเกี่ยวกับคุณเปรมชัย พอดีทางทนายของพวกเราทีมทนายของพวกเราได้ สนิทกับทางทนายของคุณเปรมชัยแล้วคุณเปรมชัยเองก็บอกว่าพร้อมที่จะเปิดเผยข้อมูลเรื่องของอาการป่วย ซึ่งเราก็ประสานไปที่จะขอพบคุณเปรมชัยเพื่อจะไปดูข้อมูลอาการป่วยเพื่อจะนำมา ยื่นเปรียบเทียบให้กับทางโรงพยาบาลตำรวจว่ากรณีของคุณเปรมชัยกับกรณีของคุณทักษิณนั้นทำไมมีการอธิบาย ที่สองมาตรฐานหรือมีความแตกต่างกันซึ่งรอวันเวลาในการที่จะเข้าไปพบคุณเปรมชัยแล้วก็เดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีหนึ่งแล้วก็เรียกร้อง ไปยัง นอกเหนือจากคุณทักษิณแล้วก็คือคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร ให้ดูกรณีของคุณเปรมชัยเป็นตัวอย่าง ผมคิดว่าคุณเปรมชัยก็มีอิทธิพลทางการเงินและอิทธิพลทางด้านอำนาจไม่แตกต่างจากครอบครัวชินวัตรแต่เขาเลือกที่จะ ดำรงไว้ซึ่งกระบวนการยุติธรรมเขาไม่หนี ผมคิดว่าคุณทักษิณที่รักษาตัวอยู่นอกเรือนจำและคุณยิ่งลักษณ์ที่ หนีอยู่นอกประเทศให้ยึดกรณีของคุณเปรมชัยไว้ไม่ใช่แค่คุณเปรมชัยกรณีของคุณบุญทรงหรือแม้แต่ชาวบ้านธรรมดาไม่มีอำนาจทางการเงินเขายังยึดในกระบวนการยุติธรรมผมคิดว่า ครอบครัวชินวัตรควรที่จะดำรงไว้ซึ่งกระบวนการยุติธรรมเช่นเดียวกันนะครับเพิ่มเติม ครับขอบคุณครับ
เป็น สวัสดีแฟนเพจไทยนิวส์ทุกท่านนะคะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่มีผู้มาร้องเรียนนะคะเรื่องกรณีที่ นายทักษิณชินวัตรนะคะ นอนรักษา ตัวอยู่ในโรงพยาบาล ครบ 60 วันแล้วนะคะก็ยังไม่ได้มีคำตอบจากทางโรงพยาบาลหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะว่า จะให้ทางด้านของนายทักษิณเนี่ยนอนต่อที่โรงพยาบาลหรือไม่อย่างไรนะคะโดยเมื่อสักครู่นี้นะคะทางด้านของเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือว่าคปท.นะคะก็ได้ มายื่นเรื่องครั้งนี้กับทางด้านของกระทรวงยุติธรรมนะคะ โดยก่อนหน้านี้เนี่ยทางคปท.ก็ได้ติดตามแล้วก็ไม่เห็นด้วยกรณีที่นายทักษิณ ออกไปรักษาตัวนอกเรือนจำโดยได้มีการทำหนังสือถึงปลัดกระทรวงยุติธรรมในวันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมาเรื่องขอให้กรมราชทัณฑ์เนี่ยยุติการเลือกปฏิบัติแก่นักโทษเป็นกรณีพิเศษแล้วก็ต่อมาทางกรมราชทัณฑ์เนี่ยก็ได้มีหนังสือตอบกลับมาลงวันที่ 19 กันยายนที่ผ่านมาโดยเนื้อหาหลักๆเนี่ยก็เป็นการอ้างอาการป่วยเดิมแล้วก็ข้อกังวลซึ่งเป็นข้ออ้างในการนำตัวของนายทักษิณเนี่ยออกไปรักษาตัวนอกเรือนจำมากกว่า การตอบข้อเท็จจริง ทั้งที่สังคมก็ยังมีคำถามถึงอาการป่วยของนายทักษิณว่ามีอาการป่วยจริงหรือไม่ รวมทั้งมีการถามถึงกระบวนการยุติธรรมไทยว่ากำลังถูกบังคับใช้สิทธิ์หรือมอบอภิสิทธิ์แก่นายทักษิณเพียงคนเดียวหรือไม่ซึ่งต่อมานะคะทางด้านของเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยก็ได้มีถึงหนังสือถึงอธิบดีกรมราชทัณฑ์ลงวันที่ 22 กันยายนที่ผ่านมาเรื่องขอให้เปิดเผยกรณีการอนุญาตให้นายทักษิณเนี่ยไปรักษาตัวนอกเรือนจำและได้คัดค้านการขยายเวลานอนรักษาตัวต่อของนายทักษิณ เพราะเห็นว่าเหตุผลที่อ้างผ่าตัดนั้นจะเป็นเพียงข้ออ้างในการขยายเวลาหากมีการผ่าตัดจริงทำไมต้องรอเวลามาถึง 30 วันนะคะหรือเหตุแห่งการผ่าตัดนั้นก็ไม่น่าใช่เหตุแห่งโรคที่กล่าวอ้างในการออกไปรักษาตัวยังโรงพยาบาลตำรวจตั้งแต่แรก ประกอบกับความเห็นของนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคต่างๆของนายทักษิณซึ่งเป็นนายแพทย์ภายนอกโรงพยาบาลตำรวจก็เห็น สอดคล้องกับที่ทางสังคมว่าโรคที่กล่าวอ้างนั้นมีการรักษาหรือว่าผ่าตัดจริงด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันและกำลังทุนในการรักษาตัวเองก็ใช้เวลาในการฟื้นตัวไม่นาน นี่นะคะก็เป็นคำที่เรื่องที่ทางด้านของคปท.นะคะ เดินทางมายื่นเรื่องในครั้งนี้นอกจากนี้นะคะในเอกสารเนี่ยยังระบุบอกว่าทั้งนี้เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยได้มีการยื่นสำนวนร้องทุกข์กล่าวโทษที่ปปช.นะคะ ตอนนั้นก็มียื่นเรื่องประมาณ5คนด้วยกันนะคะในข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบแต่พอจะครบ60วันนะคะก็มีการจัดฉากเข็นเตียงนายทักษิณออกมา ให้สังคมเห็นเพื่อจะใช้เป็นข้ออ้างในการขยายเวลาออกไปอีกตามอำนาจหน้าที่โดยกลุ่มคปท.เนี่ยก็เห็นว่าจากเหตุการณ์ที่ลำดับนาเนี่ยเป็นเสมือนมีการเตรียมการเพื่อใช้เป็นข้ออ้างในการมอบสิทธิพิเศษ แก่นายทักษิณให้เหนือกว่าผู้ต้องขังรายอื่นๆซึ่งเท่ากับเป็นการทำลายกระบวนการยุติธรรมเพื่อดูแลผู้ต้องหา เพียงรายเดียว ซึ่งทางคปท.เองก็ยืนยันเจตนารมณ์นะคะ ในการรักษาไว้ซึ่งกระบวนการยุติธรรมจึงขอเรียกร้องมาในครั้งนี้3ข้อด้วยกันนะคะ ก็คือข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่าทาง เรื่องของการนำตัวผู้ต้องขังเด็ดขาดทักษิณชินวัตรที่อ้างสิทธิ์การนอนโรงพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจกลับเข้ามารับโทษที่เรือนจำโดยเร่งด่วนอยากจะให้กระบวนการยุติธรรมเนี่ยต้องเป็นเครื่องมือเฉพาะบุคคล ส่วนข้อ2ที่เขาเรียกร้องนะคะก็คือเขาบอกว่าเราขอคัดค้านกระบวนการร่วมกันจัดฉากเพื่อใช้เป็นเงื่อนไขในการขยายเวลา นอนนอกเรือนจำของผู้ต้องขังเด็ดขาดที่ท่านจะเป็นผู้รับผิดชอบในการตัดสินใจในครั้งนี้ส่วนข้อเรียกร้องข้อที่3นะคะนั่นก็คือเราขอยืนยันในการเรียกร้องให้องค์กรสิทธิมนุษยชนต่างๆเช่นกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนวุฒิสภา ได้มีสิทธิ์เข้าไปร่วมสังเกตอาการข้ออ้างในการป่วยของนายทักษิณซึ่งเป็นสิ่งที่กรมราชทัณฑ์ภายใต้การกำกับของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยเคยปฏิบัติตามหลักสากลมาโดยตลอดนะคะซึ่ง ทิ้งท้ายนะคะเขาบอกว่าเราจะเห็นความยุติธรรมในประเทศไทยอยู่ในหลักที่สร้างความเท่าเทียมกันโดยความยุติธรรมสามารถเป็นที่พึ่งให้กับสังคมไทยและสร้างความเท่าเทียมในหมู่ประชาชนได้อย่างโปร่งใสเหมือนกันทุกคนนะคะ ก็เป็น คำแถลงการนะคะที่ทางคปท.เนี่ยเดินทางมายื่นเรื่องให้กระทรวงยุติธรรมนะคะ ตอบข้อ 3 ข้อเรียกร้องตรงนี้นะคะซึ่งตัวแทนเนี่ยก็บอกว่าเคยยื่นหนังสือมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะแต่ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้รับความคืบหน้านะคะแล้วก็เขาบอกว่าวันนี้เนี่ยในวาระ 60 วันซึ่งเป็นอำนาจของปลัดกระทรวงยุติธรรมที่จะอนุญาตหรือไม่อนุญาตในการขยายเวลาให้นายทักษิณเนี่ยได้รักษาตัวต่อหรือไม่ แล้วก็ทางคปท.เนี่ยก็มีการยื่นข้อเสนอไปยื่นวัตถุประสงค์ไป3ข้อตามที่กล่าวไปแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ก็คือมีการมายื่นหนังสือเรียกร้องเพิ่มเติมว่าอยากจะให้ยึดหลักปฏิบัติต่อคุณเปรมชัยให้เหมือนกับคุณทักษิณนะคะซึ่งคุณเปรมชัยเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาเองก็มีฐานะแล้วก็ทุนทรัพย์ไม่ต่างจากคุณทักษิณนะคะแต่ทำไมคุณเปรมชัยเนี่ยไม่ได้รับอนุญาตให้ออกมารักษาข้างนอกนะคะ ส่วนตัวแทนนะคะของกระทรวงยุติธรรมวันนี้นะคะก็เป็นหัวหน้าศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยท่านเองก็บอกว่า วันนี้เนี่ยได้รับหนังสือร้องเรียนเรียบร้อยแล้วก็จะนำเสนอให้กับผู้บังคับบัญชาตามข้อเรียกร้องทั้ง3ข้อเมื่อได้คำตอบแล้วเนี่ยก็จะแจ้งให้ทราบส่วนกรณีที่ผู้สื่อข่าวเนี่ยได้มีการถามถึงเรื่องร้องเรียนเดียวกันใน2วันติดเนี่ยกรณีนี้เนี่ยเป็นการยื่นที่ ตรงนี้นะคะทางตัวแทนของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยก็บอกว่ากรณีนี้เนี่ยเป็นการยื่นที่ทางกระทรวงยุติธรรมในฐานะเป็นผู้รับการพิจารณาเนี่ย เบื้องต้นก็คือยังไม่สามารถพิจารณาเองได้ต้องมีการเสนอผู้บังคับบัญชาต่อไปซึ่งจะเป็นอย่างไรเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับผู้บังคับบัญชาหรือว่าผู้มีอำนาจในการเป็นผู้พิจารณานะคะซึ่งเบื้องต้นเนี่ยวันนี้ทางด้านปลัดกระทรวงยุติธรรมเนี่ยท่านก็ไม่ได้ เดินทางมารับเรื่องด้วยตนเองนะคะก็จะเป็นตัวแทนนั่นก็คือหัวหน้าศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของกระทรวงยุติธรรมนะคะ แล้วก็ตัวแทนของคปท.เองก็มีการให้สัมภาษณ์อีกนะคะบอกว่าครั้งที่แล้วเนี่ยได้มีการยื่นผ่านรองปลัดกระทรวงยุติธรรมแต่ในครั้งนั้นเนี่ยท่านเองก็ไม่สามารถตอบคำถามได้เท่าที่ควร ถ้ากระทรวงยุติธรรมไม่ให้คำตอบเรา ในเร็ววันนี้นะคะทางตัวแทนคปท.ก็บอกว่าในวันอาทิตย์เนี่ยทางกลุ่มก็จะมีการชุมนุมหน้าโรงพยาบาลตำรวจ แล้วถ้าไม่ได้รับคำตอบอีกก็อาจจะมีการยกระดับนั่นก็คือการขึ้นไปดูบนชั้น 4 ของโรงชั้น 14 นะคะของโรงพยาบาลตำรวจ จุดที่นายทักษิณเนี่ยได้มีการรักษาตัวอยู่นะคะ จะส่งตัวแทนเข้าไปดูว่านายทักษิณเนี่ย อาการหนักหรือไม่อย่างไรแต่ก็ยังไม่สามารถตอบได้นะคะว่าจะสามารถขึ้นไปได้หรือไม่นะคะก็เป็นคำกล่าวของตัวแทนคปท.นะคะในการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะทางด้านของตัวแทนเนี่ยก็ยังบอกว่า60วันที่คุณทักษิณเนี่ยอยู่เป็น60วันที่คลุมเครือ แล้วก็มีการฝากไปบอกยังผู้บริหารว่าอย่าหนีหน้าสังคมเพราะสังคมกำลังตั้งคำถามถึงท่านว่าท่านเนี่ยเอื้ออำนวย เอื้อประโยชน์ให้กับนายทักษิณหรือไม่ถ้าหากไม่ได้รับคำตอบพวกเราจะขึ้นไปชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจในวันอาทิตย์นี้นะคะ ประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมก็เป็นการเดินทางมายื่นเรื่องที่กระทรวงยุติธรรมนะคะซึ่งทั้งหมดเนี่ยทางตัวแทนของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยก็ยังไม่สามารถตอบได้นะคะจะต้องนำเอกสารที่ทางกลุ่มคปท.เนี่ยเดินทางมายื่นในครั้งนี้เนี่ยไปยื่นให้กับทางด้านของผู้บริหารกระทรวงในการพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนประเด็นเรื่องที่ มีภาพปรากฏนะคะเป็นการเข็น คุณทักษิณเนี่ย ที่นอนอยู่บนเตียงนะคะแล้วก็เข็นเพื่อไปรักษาตัวนะคะอย่างที่ผ่านมาเนี่ยทางด้านของอธิบดีกรมราชทัณฑ์เนี่ยก็ได้มีการแถลงนะคะไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะเป็นเอกสารนะคะบอกว่าอธิบดีกรมราชทัณฑ์รับแพทย์ส่งทักษิณเข้า CT สแกน MRI นะคะซึ่งจากกรณีที่ปรากฏภาพถ่ายในโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยก็คือพบเป็นการเคลื่อนย้ายนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นผู้ต้องขังเด็ดขาดชั้นดีอยู่ในการควบคุมของกรมราชทัณฑ์โดยทางเรือนจำพิเศษกรุงเทพซึ่งอยู่ระหว่างการนอนพักรักษาตัวภายนอกเรือนจำชั้นที่ 14 นะคะโรงพยาบาลตำรวจก็เป็นภาพถ่ายนะคะที่ปรากฏตามโซเชียลมีเดียตามข่าวต่างๆนะคะที่พบว่านายทักษิณเนี่ยยังอยู่ในชุดคนไข้สีฟ้าสวมหน้ากากอนามัยนอนอยู่บนเตียงรถเข็นของผู้ป่วยอีกทั้งยังมีบุคคล2รายขนาบข้างเตียงผู้ป่วยคล้ายกับบุตรสาวทั้งสองคนนะคะ โดยวันที่ 13เนี่ยทาง กรมราชทัณฑ์เนี่ยก็ได้มีการออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้นะคะบอกว่าในวันดังกล่าวเนี่ยทีมแพทย์ที่ทำการรักษาดำเนินการประเมินสุขภาพของนายทักษิณก็ได้มีการนำตัวของ นายทักษิณเนี่ยไปทำ CT สแกนแล้วก็ทำ MRI ดำเนินการเสร็จสิ้นขณะนี้อาการปลอดภัยแล้วก็ได้กลับไปพักรักษาตัวที่ห้องผู้ป่วยเดิมซึ่งการรักษาทั้งหมดเนี่ยก็เป็นไปตามกระบวนการการรักษาผู้ป่วยของแพทย์ส่วนรายละเอียดการเจ็บป่วยเนี่ย ก็ยังไม่สามารถเปิดเผยได้เนื่องจากเป็นไปตามหลักการคุ้มครองสิทธิ์ของผู้ป่วยและตามจรรยาบรรณของแพทย์นะคะ อันนี้ก็เป็นคำแถลงข่าวนะคะส่วนประเด็นการส่งตัวนายทักษิณเนี่ย ไปเนี่ยยืนยันว่าปกติญาติสามารถเข้าไปเยี่ยมผู้ต้องขังได้อยู่แล้วดังนั้นเป็นเรื่องปกติที่ทางญาติจะรับทราบกระบวนการรักษาทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคะทั้งทางแพทย์ผู้ทำการรักษาเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการแจ้งกลับทางราชทัณฑ์เพิ่มเติมว่าจะมีการขยายระยะเวลาในการนอนพักรักษาตัวของนายทักษิณไปสิ้นสุดที่ห้วงเวลาใดนะคะอันนี้เป็นคำกล่าวของทางกรมราชทัณฑ์นะคะที่ หลังจากที่มีภาพปรากฏออกไปตามสื่อต่างๆเนี่ยก็ได้มีคำแถลงออกมาประมาณนี้นะคะ ซึ่งจากช่วงวันที่ 22 ตุลาที่จะถึงนี้เนี่ย นายทักษิณก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการนอนพักรักษาตัวภายในเรือนจำนะคะ ซึ่งเกินกว่า 60 วันถ้าหากเป็นเช่นนั้นเนี่ยทางทีมแพทย์ก็ ทำการรักษาจะต้องมีการนำส่งความเห็นการวินิจฉัยเสนอต่อผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพเพื่อขอความเห็นชอบจากอธิบดีกรมราชทัณฑ์จากนั้นอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็จะพิจารณาความเห็นดังกล่าวของแพทย์แล้วก็นำเสนอไปยังปลัดกระทรวงยุติธรรมซึ่งเป็นไปตามลำดับ ชั้นเพื่อให้รับทราบถึงกระบวนการในการรักษาผู้ต้องขังถ้าหากจะมีการรักษาเกิน 120 วันก็จะต้องมีการนำเสนอไปยังชั้นของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมต่อไปนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือ มันยังสามารถ ยืดระยะเวลาไปได้อีกนะคะถ้าหากนอกเหนือจาก 60 วันแต่ไม่เกิน 120 วันเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องมารอดูทางฝากฝั่งของกระทรวงยุติธรรมเองนะคะว่าหลังจากที่ มีการรับเรื่องที่คปท.เนี่ยนะคะเดินทางมายื่นข้อเรียกร้อง3ข้อในครั้งนี้เนี่ยผลสรุปออกมาจะเป็นอย่างไรนะคะซึ่งเบื้องต้นวันนี้เนี่ยทางด้านของตัวแทนก็ยังไม่สามารถตอบได้นะคะตัวแทนของกระทรวงยุติธรรมเดี๋ยวจะต้องรอให้ทางผู้บริหารเนี่ยพิจารณาอีกครั้งหนึ่งซึ่งหากมีความคืบหน้ายังไงแล้วเดี๋ยวทางทีมข่าวไทยนิวก็จะรีบรายงานให้ ทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันนะคะประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมคะก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะคะที่ทีมข่าวมาเกาะติดกันอยู่ที่ศูนย์บริการร่วมกระทรวงยุติธรรมนะคะ